เพราะชีวิตคือความท้าทายสายมิ
สายมูคู่สายวิทย์ by หมอหยู วันนี้เสนอช่วงเวลาดีๆที่เราต้องการทำกิจกรรมที่ทำให้คนสนใจคนพูดถึงและประทับใจ วันที่ 3 ตุลาคม 2567 มีช่วงเวลาดีๆเหมาะสม ตามวิชาชีเหมือนต้นเจีย คือ 13.30 ถึง 15.00 น พลังงานดีๆจะอยู่ทางทิศใต้ เหมาะสำหรับการ present นำเสนอเพื่อให้ดูดีน่าประทับใจ ดังนั้นจะนัดลูกค้าเพื่อนำเสนอโครงการ ขอพบเจ้านายเพื่อเสนอโปรเจกต์ใหม่ หรือโพสต์ข้อความในโซเชียลมีเดียได้ทั้งหมดเลยครับ วิธีใช้ฤกษ์งามยามดีนี้ หันหลังให้กับทิศใต้ทำสมาธิ2 นาที แล้วก็ทำกิจกรรมนั้นเลย หรือหากต้องเดินทางไปสถานที่นั้น ให้หาจุดพักที่เหมาะสม ที่ทำให้เราจะเดินทางมุ่งหน้าไปสถานที่นั้นด้วยทิศใต้ หากมีคำถามสงสัยวิธีการสามารถเข้าไปดูที่ YouTube สายมูคู่สายวิทย์ by หมอหยู ตอนชนะชีวิตด้วยวิชาสงครามชีเหมือนต้นเจีย EP 3 เคลื่อนทัพจับศึกได้เลยครับ